ที่สุดของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจากสัตว์ V TELLER สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงโศกนาฏกรรม เราจะนึกถึงฝีมือหรือการกระทำของมนุษย์ แต่เหตุการณ์นี้ได้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ย้อนเรื่องราวไปในปีพ.ศ. 2485 ขณะนั้นเป็นช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพญี่ปุ่นได้นำกำลังเข้ามายึดพื้นที่เกาะแลมลี มีทหารราว 1,000 นายประจำการอยู่ โดยเกาะแลมลีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจ๊อกปะยู เป็นเกาะนอกชายฝั่งอารัตอารากันประเทศพม่า ตัวเกาะมีคลองกว้างประมาณ 150 เมตร กั้นแยกออกจากแผ่นดินใหญ่ มีพื้นที่เกาะ 1,350 ตารางกิโลเมตร กองทัพอังกฤษต้องการยึดพื้นที่แห่งนี้ เพื่อสร้างเป็นสนามบินสำหรับภารกิจส่งกำลังบำรุง อังกฤษเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีหน่วยทหารญี่ปุ่น เพื่อยึดเกาะแลมลี โดยใช้กำลังตีอบสองปีกระดมยิงขับไล่ทหารญี่ปุ่นออกจากเกาะ ทหารญี่ปุ่นราว 1,000 นาย ถูกโจมตีด้วยกำลังของอังกฤษที่เหนือกว่า จึงตัดสินใจถอย ซึ่งทางเดียวที่จะหนีไปได้นั่นก็คือลุยน้ำทะเลที่มีความลึกระดับอก และต้องเดินเข้าไปในป่าชายเลน เพื่อนำกำลังไปสมทบกับกำลังอีกส่วนหนึ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะ ทหารญี่ปุ่นจึงตัดสินใจหนีลงน้ำเข้าป่าพรุ ในค่ำคืนวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2488 เป็นค่ำคืนที่โลกจะต้องจดจำ ทหารเลือดซามูไร 1,000 นาย ไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศบริเวณนั้นมาก่อน ถูกยุงในป่าพรุกัดจนแสนสาหัส หนีตายเข้าไปในป่าชายเลน ที่เต็มไปด้วยป่าโกงกาง ทหารญี่ปุ่นต้องเจอกับสัตว์มีพิษจำนวนมากมาย ทั้งแมลงมีพิษและงูพิษ ส่วนทหารของอังกฤษ ซึ่งบางส่วนนั้นเป็นทหารอินเดีย ได้วางกำลังปิดล้อมพื้นที่ดังกล่าว แบบไม่ให้คลาดสายตา ทหารญี่ปุ่นที่กำลังหนีตาย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบริเวณนั้นจะมีจระเข้น้ำเค็มอาศัยอยู่ชุกชุม จนถูกขนานนามว่าเกาะจระเข้กินคน ส่วนทหารอังกฤษรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว ดังนั้นแทนที่จะติดตามทหารญี่ปุ่นเข้าไปในหนองน้ำ พวกเขาตัดสินใจที่จะรออยู่ตรงนั้น โดยทหารอังกฤษที่รออยู่บนฝั่ง ไม่ต้องออกแรงไม่ต้องลั่นกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียว เพราะเหล่าเพชฌฆาตน้ำเค็มกำลังเอร็ดอร่อยกับเนื้อทหารญี่ปุ่นอันโอชะ นักล่าแห่งเกาะแลมลีทำให้ทหารญี่ปุ่นค่อยๆหายไปทีละคน ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย และเสียงปืนที่ยิงสเปะสปะในค่ำคืนอันมืดมิด มีทหารญี่ปุ่น 20 นาย ยอมกลับหลังหันมาขึ้นฝั่ง มอบตัวให้กับอังกฤษจับตัว ดีกว่าที่จะให้จระเข้กิน ทหารญี่ปุ่นถูกสังหารโดยฝูงจระเข้ยักษ์ที่ตะกาตะกาม ส่วนทหารที่เหลือรอดชีวิตมาได้ ก็ล้วนแล้วแต่บาดเจ็บสาหัส แต่ยังมีชีวิตและสติพอที่จะหวนระลึกถึงความน่าสะพรึงกลัวของเหตุการณ์นั้น ในคืนอันแสนหฤโหดจนถึงรุ่งเช้า ทหารญี่ปุ่น 1,000 นาย เหลือรอดชีวิตเพียงแค่ 520 นายเท่านั้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ กินเนสบุ๊กยกให้เป็นโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นจากสัตว์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป V TELLER สวัสดีครับ